สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สิพามันทอดหมูกรอบ เหลืออยู่ในตู้สามชิ้นเด้อจ้ะ เฮาก็มาหมักมันก่อนเนาะ เฮาก็จิ้มหนัง เฮาต้ม เอาลงไปต้มก่อนเด้อจ้ะ ต้มจักหนังมันสุกจักหน่อย เฮาก็เอาขึ้นมาจิ้ม จิ้มลงไปเลยจ้ะนี่ จิ้ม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  จิ้มให้มันเป็นหู จิ้มบ่เข้าก็ใส่มีดก็ได้ จิ้ม พอจิ้มเสร็จแล้ว เฮาก็เอาเกลือ อย่าใส่หลายเด้อจ้ะ กะเอาล่ะ ทา ทาหนัง กะเอาล่ะ ใส่หลายมันสิเค็ม บ่ต้องใส่หลาย เฮาก็ทอดไฟ ค่อยกลับเด้อจ้ะ เพราะซั้นมันก็สิแตกปุ้งปังปุ้งปัง ทอดไฟอ่อนๆ มันก็สิมีแตกแหน่แป๊ะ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  กลับเรื่อยๆพี่น้อง จั่งสิ อั่น หนังมันก็สิพองๆ มันก็คอยเบิ่งแล้วมันสิแตก คอยกลับเรื่อยๆ เนี่ย เราก็ทอดไปเรื่อยๆ ถ้าหนังเขาสุกแล้วเขาสิบ่กระเด็นเนาะ เคล็ดลับก็คือ อั่น ใส่น้ำมันลงไป อ่า อย่าฟ้าวเปิดไฟเด้อจ้ะ อย่าฟ้าวเปิดแก๊ส เราก็ใส่น้ำมันลงไป ใส่หมูลงไปแล้วเราก็เปิดแก๊สเบาๆ แล้วเราก็ค่อยพลิกมันเรื่อยๆ ให้หนังเขาสุก เขาสิบ่กระเด็น กระเด็นก็นิดนิดแป๊ะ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  ถ้าบ่เฮ็ดจั่งซั้นเด้อพี่น้องยืนบ่ได้เลย กระเด็นแตกโป๊ะป๊ะโป๊ะป๊ะเลยเด้อ เราก็ค่อยกลับเข้าไปเรื่อยๆ ผู้ใดมีตะแกรงก็เอาตะแกรงรองเด้อจ้ะเด้อ อั่น ย่าบ่มีตะแกรงย่าก็เอาไม้รอง หมูหมูออกมามันก็สิเหลืองงาม เนี่ยมันก็เริ่มแล้วเห็นบ่ มันเริ่มแล้ว เขาเขาก็สิบ่แตกหนัง บาดนี้เราทอดมาได้สักพักหนึ่งเนาะจ้ะเนาะมันก็สิเป็นแบบนี้เนาะ มันก็หนังมันก็สิแข็งแล้ว เราก็ต้อง เอาขึ้นมาก่อนจ้ะพี่น้องเอาขึ้นมาพัก ขึ้นมาพักไว้ให้มันเย็น แล้วเราก็ไปทอดใหม่บัดนี้ ทอดไฟแรงเลยจ้ะบัดนี้มันสิกรอบอยู่ได้ ตักขึ้นมาพักไว้ก่อน บัดนี้สิมาหั่นเนาะ พี่น้อง ถ้าเบิ่งมันกรอบปานใด เห็นบ่พี่น้องกรอบกรอบ เนี่ยเขาก็สิกรอบอยู่ทนพี่น้อง ยัง ยังแตกเปี้ยเปี้ยอยู่เลยพี่น้อง <laughs> กรอบกรอบ เห็นบ่ กรอบเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าแล้วก็กินกับอัน น้ำจิ้ม วิธีทำ กรอบพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อสิชิมให้ฟังว่ามันกรอบขนาดใด คลิปนี้ก็ เสร็จแล้ว ก็จบแค่นี้เด้อจ้าทอดหมูกรอบ เหลืออยู่ในตู้สามชิ้นก็เลยเอามาเฮ็ดหมูกรอบ คลิปนี้ก็ ไผมักก็ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อจ้าเด้อ ไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะเด้อลืมลืมลืม ขอบคุณทุกกำลังใจ